อุ้ยพี่
อุ้ยเป็ด
อุ้ยเจอเอลิน
ไททันไททันไอ้เหี้ยไททัน
เอลินเอลินเยเกอร์
มาเด้อมาเด้อพี่บาว เอาพี่บาว ผมรอมันผมรอ
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อกูโทษพี่โลหลวงพ่อโทษพี่โลกูโทษพี่โลหลวงพ่อหลวงพ่อกูโทษพี่โลช่วยคนมียาไหม รอแป๊บ
มึงใจเย็นเดี๋ยวเล่น
หลวงพ่อตอนนี้ไอ้เรื่องนี้ตอนตอนนี้หมู่บ้านเราไม่เหมือนเดิมมีหมอผีปล่อยผีดวงวิญญาณไปด้วยเองเออกูรู้แล้วว่ามีผี อ่ะไอ้ร่าโม่แล้วอันกูหาโม่
พ่อพ่อ
อ๋อเก็บไว้ครบแปดนั่น
ตามมานี่ตามมานี่บัส
นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ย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 
เฮีย
ตานี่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 
ไอ
ว้า
ไอโชว์โชว์ตกแบบไอโชว์ตกแบบ
ว้าว้าว้า หลวงพ่อ
พ่อช่วยด้วย
ช่วยกูหลวงพ่อเร็ว
พ่อช่วยด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วแค่นี้
อ่ะ
มันง่ายๆ
อ่ะจบแล้วเหรอ โอ้วิญญาณ เชี่ย
ไปพี่บาท
โอเคแล้วกลับมาที่เดิม ภารกิจเสร็จสิ้นครับทุกคน
เย
เอ้าเดี๋ยว้นะ ทำไมมีแค่เราสองคนออกมาวะ
รู้ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรอดเปล่าเฮ้ย
เอ๊ะ
มาเร็ว
แล้วมึงลงมาท่าอย่างเท่นะไอสัตว์อะฮาเลน
ตัวละครลับ ตายแล้ว
ภารกิจคราวนี้ มีผู้เสียสละหนึ่งชีวิต เพื่อให้หมู่บ้าน กลับมาสงบอีกครั้ง ไม่น่าเลย
เอาอีกใคร
เอาพ่อไงไอ้เหี้ยมึงมาไงเนี่ย ไอ้อะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมาไงวะไอ้สัตว์